เจลฟอกฟัน แผ่นแปะฟัน ฟอกสีฟัน เลเซอร์ฟันขาว
เราสามารถทำให้ฟันสีขาวขึ้นได้ ต้องให้ทันตแพทย์เป็นคนพิจารณา ภาวะบางอย่างไม่สามารถจะทำให้ขาวขึ้นได้
ฉาบฟันหรือวีเนียร์และครอบฟัน
พิมพ์ปากเสร็จแล้วก็เอาเป็นแผ่นเคลือบฟันมาแปะบนผิวฟัน ข้อดีก็คือทำให้มันเปลี่ยนรูปร่างได้เลย และข้อเสียคือมันต้องกรอผิวฟันเล็กน้อยแล้วก็แปะเข้าไป ตัววีเนียร์อาจจะหลุดได้ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง มักจะใช้กับกรณีที่ฟันเป็นโรคไม่ได้เป็นวิธีการปกติที่จะทำให้ฟันขาวขึ้น
น้ำยาบ้วนปาก
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อันตรายครับ อันนี้ไม่ควรจะใช้ทำเอง เพราะว่าตัวกรดเนี่ยอาจจะไปทำลายเหงือกขึ้นมาได้
มะนาว สตรอเบอรี่
จริงๆผลไม้นี่ควรจะกินเพื่อเพิ่มสารอาหารในร่างกาย แต่ไม่ควรจะคิดถึงคุณประโยชน์ในแง่ของการฟอกสีฟันกรดเนี่ยถ้าเราใช้ไปบ่อยๆ ก็จะไปทำให้ผิวเคลือบฟันบางลงฟันสึกเสียวฟันได้
ผงฟู เบกกิ้งโซดา
เป็นด่างจริง แต่มันไม่สามารถจะลดจำนวนเชื้อของแบคทีเรีย จนป้องกันฟันผุได้
อย่างไรก็ตามอาจารย์ย้ำว่า
ฟันขาวนี่ไม่มีความจำเป็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะดูแลให้มีความสะอาดเกิดขึ้น มีบุคลิกภาพที่ดี แล้วก็มีสุขภาพในช่องปากที่ดีอยู่แล้วครับ
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ไม่ควรแชร์ครับ อาจจะทำให้เกิดความสับสน และทำให้มีอันตรายมากกว่าที่คิดครับ